สวัสดีครับ วันนี้มีเป็น mini พี ซี นะครับ ตัวนี้จะเป็นเซตของแบรนด์ Dell นะครับ รุ่นของตัว ซี พี ยู นะครับ จะเป็น Optiplex สามศูนย์สี่ศูนย์ นะครับ ตัวนี้เป็น mini พี ซี ตัวเล็กนะครับ ประหยัดไฟนะครับ ตัวนี้พร้อมกันการใช้งานมีให้ครบชุดนะครับ พร้อมหน้าจอ ยี่สิบเอ็ด นิ้วนะครับ เป็นหน้าจอของ Dell นะครับ แถมเมาส์ แถมเมาส์ แถมคีย์บอร์ดนะครับ ตัวนี้จะเป็นเซตของ Dell ทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวผมพามาดูรอบๆตัวหน้าจอแล้วก็ตัวเครื่องทั้งเซตนะครับ ในส่วนของด้านหลังนะครับ ตัวนี้จะมีแหลกด้านหลังหน้าจอนะครับ สามารถเอาตัว พี ซี นะครับ มาใส่ไว้ในนี้ได้เลยนะครับ หรือจะตั้งไว้ข้างๆแบบนี้ก็ได้นะครับ หน้าจอตัวนี้มีพอร์ตเชื่อมต่อให้จะมี สอง พอร์ตนะครับ มี วี จี เอ กับ Display Port นะครับ ตอนนี้ผมเชื่อมต่อเป็น Display Port อยู่นะครับ ด้านหลังของตัว Mini พี ซี นะครับ ตัวนี้จะมี Wi-Fi ให้ในตัวนะครับ มี มีเสาสัญญาณที่รับสัญญาณ Wi-Fi นะครับ ก็จะมีพอร์ตสำหรับเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตแบบ แลน นะครับ แล้วก็จะมีพอร์ต ยู เอส บี ให้ สี่ พอร์ตนะครับ จะเป็น ยู เอส บี สามจุดศูนย์ นะครับ ตัวนี้นะครับ ให้ สอง พอร์ต ด้านบนก็จะเป็น ยู เอส บี สองจุดศูนย์ นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นพอร์ตต่อกับมอนิเตอร์นะครับ ตัวนี้จะเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ ตัวนี้จะเป็น Display Port นะครับ ตัวนี้จะเป็นพอร์ตไฟเลี้ยงนะครับ ไฟเลี้ยง ดี ซี นะครับผม เดี๋ยวผมพามาดูในส่วนของสเปคตัวเครื่องนะครับ ตัวนี้หน้าจอแสดงผลปกตินะครับ ตัวเครื่องทำงานปกตินะครับ เงียบนะครับ เมาส์คีย์บอร์ดใช้งานได้ปกตินะครับ ในส่วนของสเปคตัวเครื่องนะครับ ซี พี ยู ตัวนี้จะเป็น ซี พี ยู ของ Intel นะครับ จะเป็น Core ไอ ห้า หกห้าศูนย์ศูนย์ ที นะครับ Core ไอ ห้า Gen หก นะครับ ความเร็ว สองจุดห้าศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ นะครับ แรมตัวนี้ให้มา แปด จิก นะครับ ส่วนหน่วยความจำ หน่วยความจำตัวนี้จะเป็น ห้าร้อย จิก นะครับ มีให้พร้อมใช้งานนะครับ ส่วนของตัวเครื่องก็จะรับสัญญาณ Wi-Fi ได้นะครับ แล้วก็จะมีตัวรับสัญญาณบลูทูธให้ในตัวนะครับ มีลำโพงในตัว พี ซี นะครับ ตัวนี้ก็คือพร้อมใช้งานนะครับ สำหรับตัวระบบปฏิบัติการตัวนี้ก็จะเป็น เป็น Windows สิบ Pro นะครับ เอาไปใช้งานทั่วไปดูหนังฟังเพลงดู YouTube แล้วก็เอาไปทำงานด้านเอกสารได้สบายนะครับ ตัวนี้ดู Netflix ดูคอนเทนต์ทั่วไปได้ปกตินะครับ เล่น Facebook เล่น ไลน์ ได้นะครับผม อ่าเดี๋ยวผมจะเปิด test ตัวนี้จะมีลำโพงให้ในตัวนะครับ ตัว mini P C เปิด test ผมจะเปิดเป็นตัว YouTube นะครับ มีลำโพงให้ในตัวนะครับ เพียงพอต่อการใช้งานนะครับ
The question is, do you have it in you to make it epic? I am the Great Dementus, and I rule the wasteland.
การใช้งานด้านอื่นๆก็ ปกตินะครับผม ตัวนี้ผมขายอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อย บาทนะครับ สินค้าอยู่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับอำเภอบางปะอินนะครับ ใครสนใจก็เข้ามาดูตัวสินค้าได้นะครับ ตัวนี้สามารถตั้งแบบนี้ได้ สามารถติดที่ rack ด้านหลังได้นะครับ ตัวนี้เป็นชุด mini P C ของ Dell นะครับ Dell ครบชุดพร้อมใช้งานนะครับผม สนใจก็เบอร์ติดต่อผม ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง หก สาม หก เก้า นะครับ ขอบคุณครับ